5:40นะ สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุก สวัสดีชาว YouTube นะสำหรับคลิปนี้นะครับ ด่วนกันนิดนึงด่วนกันนิดนึงนะครับ 5:40เราคลิปเนี้ยเรามาจากไหนอะ เรามาจากไหนเนี่ย เรามาจากเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งตู้เนี่ยเขาให้ไปคืนที่ยูนิคอนยูนิคอนก็โชคดีหน่อย เขาไม่ได้ปิด5โมงนะครับ เขาปิด6โมงนะ แต่ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่ 20 นาที จากตรงนี้ไปเพื่อนๆมาลุ้นกันนี้ว่าผมจะไปคืนทันไหม จริงๆก็บอกว่าใบงานคันสุดท้ายอ่ะเขาจะรับแค่นี้แหละเนี่ย 5:40เนี่ยเขาก็รับใบงานคันสุดท้ายแล้วนะ ถัดจากนั้นเขาก็ไม่รับแล้ว เพียงแต่ว่าเราโทร ไปร้านเขานะครับ ฮัลโหลครับ
จ้าคุณสุริยา
ครับ
จ้ารบกวนสอบถามนิดนึงจริงๆอ่ะที่น้ำถามไปอ่ะ
เราก็เดินทางตรงนี้ก็จะเป็นกรุงเทพชลบุรีนะครับ เราก็เบี่ยง ไปทางร่มเกล้า
ได้ก็เท่ากับ
แต่ว่าเรามองป้ายที่มันจะมี บอกว่า
ใช่ไหมครับ
ออกกิ่งแก้วนะครับ เพราะว่าลานยูนิคอนเนี่ย ต้องออกถนนกิ่งแก้วเนี่ยเพื่อนสังเกตดูนะ ถ้าตรงไปสุวรรณภูมินะครับ ตรงขวาสุดไปชลบุรีเนี่ยออกซ้ายตรงนี้ร่มเกล้าแต่เนี่ยเลนเนี้ย นะครับ มันจะออกไปกิ่งแก้วนะไม่มีรถเลย เราต้องใช้เวลา 20 นาทีให้คุ้มที่สุดนะครับ
วัดที่ตู้คอนเทนเนอร์ผมเคยวัดที่หางเลยที่หางน่าจะ 2.4 มั้งถ้ามันจะเกินมันก็เกินข้างละ5 ถึง 10 เซนอย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับได้อยู่ ได้ครับ ครับครับผมแจ้งเขาไว้แล้ว
ก็วนขึ้นมาบนสะพานนะครับ มันก็ จะมองเห็นซ้ายมือเพื่อนก็จะเป็น กรุงเทพชลบุรีนะที่มาจาก ชลบุรีนะครับ แล้วก็เราวน
ครับเดี๋ยวแจ้งทะเบียน
จะผ่านทางสุวรรณภูมิเหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีแยกไปเราก็ไม่ไปนะครับ เราก็ เลือกลงที่ถนนกิ่งแก้ววิวบนสะพานค่อนข้างสวยนะครับ ด้วยกับ
ใหม่อีกทีนึงครับ
ความที่เรา
ครับ
เร่งรีบเนาะ ต้องกราบขออภัยในบางลีลานะครับ แซงยาวเลยนะครับ
ครับได้ครับเขา มา
กลัวไม่ทันนะ
ด้วยกับวิ่งเหล็กครับไม่ได้ด้วยกัน เขาวิ่งเหล็กอยู่แล้ว เขาวิ่งเหล็กอยู่แล้ว ไม่นะ ครับ ครับได้ครับ ไม่ได้ครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้า รวม SS ก็ รวมแล้วก็โอนไปก่อน แจ้ง
แยกหัวกระดาษ เอาแบบไหนอะเอาแบบว่าแยกอย่างนั้นเหรอหรือว่า SS ไปก่อน3,000
SS ไปก่อนก็ได้ครับ
งั้นทำให้เราจะได้ไม่ต้องใส่ที่กลับไปหลายใบ
ครับครับ
ได้ได้ค่ะโอเคงั้นตามนั้นนะคะ
ซ้ายมือเพื่อนๆก็จะเป็นเกาะลันตานะครับ ก็จะเป็นลานเหมือนคล้ายๆว่าลาน เหล้าลานเบียร์ลานข้าวนะครับ เกาะลันตาสุวรรณภูมิเนาะใครๆก็รู้จักตอนนี้เราก็กำลัง จะลงถนนกิ่งแก้วนะครับ
อ่า
ฮัลโหล
อ่า
นี่เขาไปล่วงเวลาแล้วไม่ได้
รู้แล้ว
ไม่ทันก็เข้าร้านเลยพ่อคืนวันที่29ที่ร้านหยุด
รู้แล้ว
เออนั่นแหละ แค่นี้แหละ
คือนะครับสายเข้านะครับโทรศัพท์ค่อนข้างเข้าช่วงกำลังยุ่งต้องกราบขออภัยในบางลีลานะครับคือเราซิ่งสุดๆเลยรีบสุดๆเลยนะครับแล้วก็จังหวะเขาโทรมาคุยเรื่องงานก็ต้องคุยนะครับหน้างานณตรงเนี้ยเราเป็นยังไงส่วนไอ้เรื่องรับโทรศัพท์แจ้งงานเราก็ต้องทำควบคู่กันนะถ้าคิดว่าจะเป็นผมนะก็ต้องแยกประสาทให้ได้นะครับแล้วก็ ตอนแรกเขาบอกว่าใบงานคันสุดท้ายนะครับ รับแค่ 5:40 นะครับเราก็ได้ขอเขาว่า ช่วยหน่อยได้ไหมเขาก็เลยบอกว่า ร้านมันปิด6 โมงอยู่แล้วนะคุณสุริยาก็ มาเหยียบลานให้ได้ก่อน6 โมงแล้วกันนะครับจะรับลงนะครับเนี่ยคอยดูดิว่าผมจะได้ลงตู้ไหมนะครับแต่จริงๆผู้จัดการลานยูนิคอนเขารู้จักเรานะเพราะว่าผมเคยมาถ่ายลานเขาแล้วเขาก็ฝากฝังว่าถ้าถ่ายหรือรีวิวก็เชิญตามสบายเลยเอาแบบว่า เหมือนว่าแชร์ให้คนรุ่นใหม่เขารู้ว่าลานยูนิคอน ทำงานกันยังไงอะไรยังไงนะแกก็เคยออกมาคุยกับผมนะ <laughs> ไอผมก็เกรงใจผมก็กลัวแกอยู่แต่วันนี้แกไม่อยู่นะครับถามแล้วว่าผู้จัดการอยู่ไหมไม่อยู่นะครับก็ เราเอาตามเนื้อผ้านะครับต้องไปเหยียบลานเขาก่อน6 โมงซึ่งมันไม่ต้องกลับรถไม่ต้องอะไรแล้วยูนิคอนนะมันอยู่ซ้ายมือของเราเร็วๆนี่แหละนะ ดูที่ว่าจะทันไหมนะ ต้องขออภัยในบางลีลานะครับค่อนข้างซิ่งหน่อยเราเป็นรถเปล่านะครับรถเปล่าแล้วผมก็ล็อกตู้ไว้เรียบร้อยแล้วก็เข้าโค้งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับมัน จำเป็นต้องซิ่งโอ้โห อยากจะบินข้ามไปนู่นนะแล้วผมปวดชิงช่องมากเลยนะผมปวดชิงช่องตั้งแต่มอเตอร์เวย์ผมไม่กล้าจอดชิงช่องเลยนะครับเพราะว่ามันพลาดแค่นาทีเดียวก็คืนตู้ไม่ได้นะตอนเนี้ยผมเหลือแค่14 นาที ซึ่งยากมากเลยนะผมว่ามีสิทธิ์ที่จะต้องกลับรถ เอาตู้กลับด้วย มีสิทธิ์ที่จะต้องเอาตู้กลับด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทร หาคนที่บอกว่าให้ผมเหยียบลานได้เผื่อรปภ.เขาทำตามหน้าที่เนาะ 5:40 เขาไม่ให้เข้า ผมคุยกับพี่ผู้หญิงคนนึงนะ ทางเสมียนนะเขาบอกว่าขอให้เหยียบลาน ก่อน6 โมงนะ โอ้ เต็มที่มากเลยนะครับ โอ้โห เจอรถเลี้ยวอีก เอาไม่เลี้ยว รถจอด อีกไกลไหมเนี่ย คือเทรลเลอร์กลับกลายเป็นรถแข่งแล้วเนี่ยตอนนี้ โดนดราม่าแน่ๆวันนี้นะครับ จริงๆเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรสักขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะดูแบบ น่ากลัวหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถใหญ่นะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เวลาตอนนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับเหลืออยู่12 นาทีนะครับ 17:48 โอ้ย ปวดชิงช่องกับอะไรชิงช่องได้ตอนนี้ คือรีบมากนะครับรีบมากมันเสี้ยววินาทีเดียว เราฝากตู้ก็400นะครับซึ่งเรามีงานต่ออยู่แล้วแล้วพรุ่งนี้มันจะคืนตู้ไม่ได้นะครับ พรุ่งนี้มันเป็นวันที่28นะครับมันจะเป็นวันหยุดอะไรสักอย่างนึงเนี่ย วันวิสาหรือวันอะไร ไม่เข้าใจไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วนะครับ เปิดไฟเลี้ยวรอเลย ผมว่ามันจะถึงแล้วนะ ถึงปุ๊บผมจะโทรหาเลย ผมต้องการโทรหาเสมียนนะครับให้แกยืนยันให้ผมหน่อยว่าผมมาถึงแล้ว โอ้มอเตอร์ไซค์ นี่เหล็ก ไหนอ่ะ อุ้ยยังไม่ปิด ยังไม่ปิด เข้าได้ โอ้เขาโบกให้เข้าอยู่ เขาไม่ได้โบกนี่หว่า หรือว่าเขาโบกเขาไม่ได้โบก โอ้โห เขาอันนี้คือรถพี่ที่แกทอยตู้นะครับแกโบกให้เราไปก่อนนะครับผมขอบคุณแกมากๆเลย นะ ไอ้นี่พี่ๆรถเขามาลงตู้นะ ของเราแบบ แหม ให้ผมไปก่อน <laughs> ให้ผมไปก่อนได้ไหม ผมรีบมาก ผมเหลือกี่นาทีอ่ะ ผมเหลือ10 นาทีนะครับ ใส่คาถาก่อนอมลมซึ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 มลมเพียงนะ ให้ survey รับด้วยนะ <laughs> มันต้อง survey ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อย โอ้โห โอ้ตู้เยอะมากนะครับแคบ survey ต้องให้ survey ก่อนตรวจสภาพก่อนถึงได้จ่ายตังค์นะครับผมว่าเราคันสุดท้ายมา นั่นไงนะ ผมว่าไม่ได้คืนแน่เลยนะ เขาตั้งเน็ตแล้วนะครับ ผมว่าไม่ได้คืนแน่ๆเลย ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับเหยียบรถมาเต็มที่เลยครับตอนนี้อยู่ที่ survey แล้ว <laughs> พอจะได้คืนไหมครับ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่สเวย์
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยเหรอคะ
ครับมีคันเดียวเนี่ยแหละผมตอนนี้
อ๋อกำลังวิ่งมาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อได้ค่ะพี่จอดเลยเดี๋ยวให้ survey ให้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็มาทำเอกสารหน้าออฟฟิศนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ ตรวจสภาพตู้ก่อนนะครับ ค่อยไปจ่ายเงิน ได้ใบ cer แล้วนะครับทำไปจ่ายเงินด่วนๆเลย อ๋อมีอีกคันหนึ่ง เรียกว่าเป็นคันสุดท้ายแล้วยังมีอีกคันหนึ่ง ทันพอดี 17:59 แต่ก็มีรถมาที่หลังเราอีก2คันนะ มีเทรลเลอร์กับ10ล้อแต่แกก็รีบวิ่งมาจ่าย เหมือนกันกับเรานั่นแหละนะครับ กลัวไม่ทันก็ถือว่า มาแบบ ไม่น่าเกลียดจนเกินไปนะครับเขาก็รับหมดนะ รับหมด ก็ ผมก็ว่าผมคันสุดท้ายแล้วนะผมก็ตกใจ นะพอสุดท้ายแล้วมีอีก2คันสุดท้ายแล้วนะแก คัน10ล้อแกมาสุดท้ายสุดแกให้คนลงตั้งแต่ตรงเนี้ย วิ่งไปแล้วก็ ไปยื่นเหมือนจะจ่ายตังค์แต่รถยัง ไม่ได้อยู่ข้างหลังเลย น้าอีกคนนึงมาต่อผมก็จอดแล้วก็วิ่งวิ่งไปยังไม่ได้ survey ตู้เลย ทุลักทุเลกันนะครับกลัวไม่ทันนะครับ ใจเขาใจเรานะถ้า แบบนาทีสุดท้ายแล้วอะ สรุปก็คือ เหยียบลานนะครับก่อน6 โมงนะคืนได้หมดนะครับ ก็ถือว่าดีจริงๆเขาพยายามบอกเรานะครับว่ารับใบงานใบสุดท้ายนะ 5:40 แต่สุดท้ายแล้ว เรามาแล้วเหยียบลานก่อน6 โมงก็คือเขารับลงหมดก็ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยลานยูนิคอนเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วนะ ก็รอพวกพี่ๆเขาทอยตู้ออกเสร็จนะครับแล้วเขาถึงจะยกตู้ของเราลงให้เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นกองล้างนะตรงนี้ก็คือเขาเก็บตู้ที่ล้างแล้วนะครับ คันหัวส้มหางก้างๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นรถทอยตู้ระหว่างในลานเนาะเขาต้องยกออกมากี่ใบแล้วนะ นั่นแหละเราค่อยเดินหน้าไปแล้วก็ยกลงนะครับก็ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จในการมาคืนตู้แบบด่วนๆเนาะต้องกราบขออภัยในบางลีลาด้วยจังหวะโทรศัพท์เข้าผมก็ เสียงลูกค้ากลัวมันเข้าเดี๋ยวผมจะใส่ดนตรี ขัดก็ต้องกราบขออภัยด้วยเนาะใส่ดนตรีให้มันทับเสียงที่คุยกับลูกค้าเนาะจะได้ไม่ละลาบละล้วง ส่วนของลูกค้าตรงนั้นนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับก็ยกตู้ลงแล้วก็ไปเอาใบเสร็จนะก็จบ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, Yeah,
เป็น
I've been stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.